สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้การใช้โปรแกรม MATLAB Simulink กัน ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ Simulink นะคะ Simulink เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม MATLAB ซึ่งแทนที่เราจะเขียนโค้ดด้วยตัวอักษรนะคะ Simulink มีการเขียนด้วยภาพซึ่งมีลักษณะเป็นกล่องมาต่อกัน เพื่อสร้างโมเดลการคำนวณของระบบที่มีลักษณะเป็นแบบไดนามิก เรามาเริ่มใช้ Simulink ด้วยการเรียกโปรแกรม MATLAB ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ไอคอน Simulink Library นะคะ ในกรณีที่เราเอาเมาส์ไปไว้เหนือไอคอนนี้ก็จะมีคำอธิบายขึ้นมา บอกว่าไอคอนนี้สำหรับ Open Simulink Block Library เราอาจจะคลิกที่ไอคอนนะคะ หรือว่าเราจะมาพิมพ์คำสั่งที่ Command Window ก็ได้นะคะ พิมพ์ Simulink ไปก็จะเรียก Simulink Library ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ Block Library นี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งด้วยกันนะคะ ทางด้านซ้ายของหน้าต่างเนี่ย ก็จะเป็นชื่อของกลุ่มบล็อกนะคะ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นรายละเอียด ซึ่งในบล็อกแรกเนี่ยนะคะ Commonly Used Block เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยบล็อกที่เราใช้บ่อยๆ ในกลุ่ม Continuous เป็นบล็อกสำหรับฟังก์ชันที่ต่อเนื่อง เช่น Derivative Integrator ในกลุ่ม Dashboard เป็นบล็อกสำหรับตัววัด ควบคุม ที่เชื่อมต่อกับ Simulation อย่างเช่น บล็อก Gate บล็อก Knob ในกลุ่ม Discontinuities เป็นบล็อกสำหรับฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่อง เช่น ฟังก์ชันที่มีการอิ่มตัวหรือ Saturation สำหรับกลุ่ม Discrete เป็นบล็อกสำหรับฟังก์ชันที่มีลักษณะเป็น Discrete คือเป็นข้อมูลที่ไม่ต่อเนื่องกัน เช่น Unit Delay เป็นต้น ในส่วนของกลุ่ม Logic and Bit Operation นะคะ ก็จะเป็นบล็อกซึ่งให้ค่าออกมาเป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง หรือ True กับ False นะคะ จะเป็นพวก Logic Operator and or หรือว่าเป็นการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า เปรียบเทียบกับ constant ในกลุ่ม Lookup Table ก็จะเป็นบล็อกที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถใส่ค่าข้อมูลเข้าไปเพื่อที่เรียกใช้งานได้ ก็อาจจะเป็นข้อมูลประเภท หนึ่ง มิติหรือ สอง มิติ ส่วนในกลุ่ม Math Operation เป็นบล็อกซึ่งเป็นฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ อย่างเช่น บวกลบคูณหารเป็นต้น ในกลุ่ม Block Model Verification ก็จะเป็นบล็อกที่เราใช้ตรวจสอบโมเดลที่เราสร้างขึ้น อย่างเช่น ใช้เช็ค Resolution ของ Input และสำหรับกลุ่ม Model Wide Utilities ก็จะเป็นกลุ่มบล็อกที่ใช้เสริมเข้ามาในการสร้างโมเดลของเรา เช่น Model Info เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของโมเดล บล็อกในกลุ่ม Port and Subsystem เนี่ยเป็นบล็อกที่ใช้เมื่อมีการทำ Subsystem นะคะ ซึ่งการทำ Subsystem ใน Simulink เนี่ยก็เหมือนกับที่เราเขียนฟังก์ชันใน M-File ซึ่งในบางโปรเจกต์เนี่ยโมเดลอาจจะใหญ่มาก เพราะฉะนั้นต้องมีการแบ่งงานกันทำกับคนในทีม เราก็จะทำเป็น Subsystem แยกกันไป แล้วค่อยเอามารวมกันทีหลังค่ะ ในกลุ่ม Block Signal Attributes ก็จะเป็นบล็อกที่ใช้ปรับเปลี่ยนลักษณะของสัญญาณ เช่น Block Data Type Conversion เป็นต้นนะคะ สำหรับกลุ่ม Signal Routing ก็จะเป็นบล็อกซึ่งใช้เกี่ยวกับเส้นทางของสัญญาณ สุดท้ายนะคะก็คือกลุ่ม Block User Defined Function ซึ่งจะเป็นบล็อกที่ทำให้เราสามารถสร้างบล็อกที่ทำงานตามความต้องการของเราขึ้นเองนะคะ อย่างเช่นบล็อก MATLAB Function เนี่ยก็คือเราสามารถเขียน M-File Function บน MATLAB มาใส่บน Simulink ได้ค่ะ ลองสำรวจบล็อกต่างๆที่มีอยู่ใน Library ดูนะคะ จากนั้นเราก็จะไปลองสร้างโมเดลของเราเองในวิดีโอถัดไปค่ะ